สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้ก็กินข้าวเช้ากันนะคะ กินข้าวเช้ากันค่ะ วันนี้ก็หมูสับนะคะ ผัดหมูสับ ไม่มีผักใส่ก็ผัดหมูสับ หมูสับใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วเราก็มีปลาทอดค่ะ หน้านี้กินปลาค่ะ ปลาเยอะแยะ ปลาทอดค่ะ มีปลาช่อน ปลาดุก ปลาหลด ปลาหมอ แล้วก็ปลากระปับปลาขาวนะคะ ค่ะ ปลาทอด แล้วก็กากหมูของเรายังมีเหลืออยู่เสมอ กากหมูทอด กรอบๆ ก็มีปลาจ่อม ปลาจ่อมยังเหลืออยู่ เพิ่มเติมคือผักดองค่ะ ผักกาดดอง ผักกาดดองนะคะ นะอันนี้ก็น้ำพริก กินข้าวเช้าด้วยกันค่ะ กินข้าวเช้าด้วยกันนะคะ มันเจ๊ตุ่มกินข้าว กินข้าวสวยนะคะ กินข้าวเจ้า กินข้าวเช้าด้วยกันค่ะ อร่อยอร่อย มีหลากหลายเมนู เมนูปลาเป็นหลักค่ะ มาค่ะ กินข้าวเช้าด้วยกัน เมนูปลาเป็นหลักนะคะ ทอดปลาค่ะ ปลาทอด หน้านี้ก็กินปลาละค่ะ หน้าปลาลง ปลาที่นามีเยอะแยะ กินปลาเป็นหลัก ไม่ต้มก็แกง ไม่แกงก็ทอด นะคะ กากหมูค่ะ กากหมูอร่อยอร่อย อุ่นแล้วก็อุ่นอีกกรอบกรอบ แล้วก็ปลาจ่อมค่ะ ปลาจ่อม ใส่ใบมะกรูด ใส่ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ใบมะกรูด ผักกาดดองค่ะ หน้านี้ก็ผักกาดดองยังมีอยู่นะคะ อร่อยค่ะผักกาดดอง ผัดหมูค่ะ ผัดหมูให้ใส่หอมหัวใหญ่ หมูสับหอมหัวใหญ่ กินข้าวเช้าด้วยกันนะคะ ทุกท่าน อร่อยอร่อยค่ะ ข้าวเช้า กินข้าวเช้าด้วยกันค่ะ ทุกท่าน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ทานข้าวเช้าด้วยกันนะคะ เมนูนี้อร่อยอร่อยค่ะ มีปลาทอด มีผัดหมูสับ มีกากหมู มีปลาจ่อม แล้วก็มีผักกาดดองค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงค่ะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงเฮงรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ผักกาดดองไข่